สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับท่านสมาชิกแฟนเพจนะครับทุกท่านและใน YouTube นะครับที่ติดตามกลุ่ม horasidfuntong ทุกท่านนะครับวันนี้อาจารย์จะมาพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ ของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ในระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาพูดถึงเรื่องการเงินกันในสัปดาห์นี้นะครับการเงินในสัปดาห์นี้ของคนพุธกลางคืน ดีนะครับมีสภาพคล่องนะครับการติดต่อการเจรจาการประชาสัมพันธ์จะนำมาซึ่งการเงินนะครับ ควรหาเหรียญนะครับ เทพพระราหูนะครับเทวีโชคนะครับติดกายประจำตนและสีผึ้งนะครับขุนแผนมนตานาคราชนะครับเพื่อเสริม ทรัพย์รับโชคนะครับรับความร่ำรวยความสำเร็จความสมหวังที่จะมีเข้ามานะครับแต่ยังไงก็ตามก็ต้องให้ระวังในสัปดาห์นี้นะครับในการใช้จ่าย ใดๆก็ตามนะครับมันอาจมีเหตุพลิกผันได้นะครับ อ่า มันมีได้ทั้งร้ายนะครับและดีเข้ามานะครับในสัปดาห์นี้ ส่วนในเรื่องการงานนะครับในเรื่องการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับในสัปดาห์นี้นะครับ การงานนะครับ ที่ได้มานั้นนะครับความสำเร็จที่จะมีเข้ามานะครับมาจากการลงมือนะครับลงแรงด้วยตัวของคุณเองนะครับอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างนะครับขอให้สู้อดทนนะครับผลออกมาดีแน่นอนนะครับผม ควรบูชาเทพพระเสาทรงพยัคฆ์นะครับเพื่อเพิ่มเสริมกำลังและบารมีของตัวเราเองนะครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องความรักกันบ้างนะครับความรักของคนเกิดพุธกลางคืนนะครับคนมีคู่นะครับ ก็ยังดีนะครับยังดียังหวานแหววยังช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันดีอยู่นะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดก็จะมีคนมาพูดคุยนะครับมาหยอดคำหวานใส่นะครับ มา หยอกล้อต่อกระซิกนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับแต่มันไม่ใช่แต่มองว่าที่มาในช่วงนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่สำหรับเรานะครับผม ระวังนะครับอาจารย์เตือนไว้ให้ระวังจะตกเป็นมือที่สามโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับผมส่วนในเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยในสัปดาห์นี้ของคนเกิดพุธกลางคืนนะครับ การเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับช่วงนี้อาจารย์ให้ระวังเป็นพิเศษนะครับในเรื่องในเรื่องเกี่ยวกับ เชื้อโรคต่างๆนะครับที่จะมาจากสภาพดินฟ้าอากาศในบ้านเราในช่วงนี้นะครับโรคภูมิแพ้นะครับความดันปวดหัวไมเกรนนะครับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับโรคร้ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นมาฉับพลันโดยคุณไม่รู้ตัวนะครับควรหาเหรียญนะครับ พระศิวะนาฏราชนะครับและพระปกใบมะขามนะครับของสมเด็จเจ้าคุณธงชัยนะครับ เพื่อปกป้องนะครับคุ้มภัย ให้พ้นเคราะห์พ้นโศก พ้นโรคร้ายต่างๆนะครับเพื่อให้เกิด ความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับของคนเกิดพุธกลางคืนนะครับอาจารย์ก็ได้พยากรณ์นะครับ เรียบร้อยนะครับ อาจารย์ขอฝากนะครับท่านสมาชิกนะครับ ที่น่ารักของอาจารย์นะครับช่วยกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับ สิ่งดีๆที่จะมีเข้ามาในกลุ่มโหราศิษย์ฟันธงนะครับ อาจารย์ขอ กล่าวสวัสดีนะครับขอบคุณครับ